รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับ Grand Audition View เสนอรายการ ร้อยเรื่องราววาไรตี้
น้ำเอ่ยน้ำใจ ของใครให้มา
ครับตอนนี้เราอยู่กันที่วัดพุทธบูชา ป่าโคกปราสาทนะครับตำบลหนองป่องอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์กับผมนายโชคชัยสว่างรัตน์นายอำเภอชำนิ ซึ่ง ตามที่เราทราบกันนะครับว่า ช่วงนี้พี่น้องทางภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนประสบ ปัญหาประสบความเดือดร้อนด้านอุทกภัยนะครับที่เกิดขึ้น ซึ่งเราชาวอำเภอชำนิไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการผู้บริหารท้องที่ผู้บริหารท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน และคณะสงฆ์อำเภอชำนิ เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของพี่น้องชาวภาคอีสานหรือภาคเหนือ ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับ เราเลยร่วมกัน นะครับนำโครงการคนไทยไม่ทิ้งกัน พี่น้องชาวอำเภอชำนิและอำเภอใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นนางรองนนทรีแดงได้มีการสมทบ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยหรือข้าวสารอาหารแห้ง ซึ่งตอนนี้ณวัดโคกปราสาทนะครับ เราได้จัดทำชุดถุงยางชีพจำนวน หนึ่งพัน ชุด เพื่อจะไปดูแลพี่น้องในพื้นที่จังหวัดหนองคาย ในการเดินทางรวมถึง พี่น้องจิตอาสานะครับ ในการที่ช่วยกันลำเลียง ถุงยางชีพ และพ่อครัวที่จะไปดูแลพี่น้องชาว ภาคอีสานที่รับผลกระทบในครั้งนี้นะครับ การเดินทางเราจะเริ่มเดินทางออก ภายในเย็นวันนี้นะครับ ซึ่งจะถึงพรุ่งนี้เช้าน่าจะเป็นที่จังหวัดหนองคาย แล้วพื้นที่ ที่รับผลกระทบ เราจะดูว่าพื้นที่ไหนที่ความช่วยเหลือยังเข้าไปไม่ถึง เราจะไปดูนะครับ ไปเยี่ยมไปให้ความช่วยเหลือ เพื่อจะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้อง ประชาชนนะครับ แล้วก็ในโอกาสนี้ต้องขอบคุณพี่น้องชาวอำเภอชำนิและก็อำเภอใกล้เคียงที่ เสียสละ แรงกายแรงทรัพย์ หรือแม้แต่เครื่องอุปโภคบริโภคข้าวสารอาหารแห้งที่จะไปช่วยเหลือ พี่น้องที่รับผลกระทบจากอุทกภัย
ท่านนายอำเภอได้ทราบข่าวก็ไม่ทิ้งกันได้แจ้งข่าวไปยังกำนันผู้ใหญ่บ้านชาวบ้านได้ช่วยกัน รวบรวมข้าวสารอาหารแห้งมารวมที่วัดพุทธบูชาป่าโคกปราสาทวันนี้เพื่อจะได้เดินทาง ไปสู่สถานที่ที่ถูกน้ำท่วมทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านวันนี้มารวมกันเพื่อจะได้นำทีมเดินทางไปสู่หนองคายก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านที่ได้ร่วมกันในครั้งนี้ขอความสุขความสวัสดีความเป็นสิริมงคลจงถึงโยมทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ
น้ำเอ่ยน้ำใจ ของใคร ให้มา
ขอเป็นครอบครัวละหนึ่งคนเป็นผู้ใหญ่ก่อนนะคะ เป็นผู้ใหญ่ก่อนนะคะ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมตอนนี้เรามาถึงสถานที่ที่ผู้ประสบภัยน้ำท่วม
นะจะมีต้นผ้าป่าอยู่ที่ทางด้านหน้า เต็นท์อาหารนะครับส่วนห้องน้ำห้องสุขานะครับอยู่ด้านหลังศาลา
ที่หนองคายโพนพิสัยโยม ทั้ง
การประเรียนนะครับขอแจ้งไว้ณโอกาสนี้ทุกท่านนะครับ
คุณโยมกำนัน และก็ท่านปลัดเป็นตัวแทนของ อำเภอชำนิวันนี้ข้าวของทั้งหมดที่โยมได้ มอบหมายถวายมาอาตมาได้จัดเป็นสัดส่วนมาถึงมือของผู้ ประสบภัยทุกคนโยมนี่
น้ำเอ่ยน้ำใจ ของใคร ให้มา